ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมังกรกันนะคะในเดือนกันยายน 2566 ค่ะก็เป็นอีกหนึ่งราศีที่โชคดีแบบมากๆเลยในปี 2566 นะคะเพราะว่าดาวพระพฤหัสบดีซึ่งเป็นประธานแห่งดาวศุภเคราะห์ ได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์ พฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยสุขสามดังนี้จักเจริญยิ่งยศแห่หากว่าชาติต่ำต้อยยกให้เสมอพงษ์และยังได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์อุดมเกณฑ์ที่เป็นราชาโชค ที่ราศีทวารแม่ธาตุไฟเจ้าเรือนคือดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวคู่สมพลมีพลังยิ่งนัก ถือเป็นปีแห่งการประสบความสำเร็จของเจ้าชะตาไม่ว่าจะเป็นเรื่องบ้านรถที่ดินสังหาริมทรัพย์อสังหาริมทรัพย์แก้วแหวนเงินทอง การเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการงานได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง ได้เดินทางไกลได้ประสบความสำเร็จในชีวิตอย่างโดดเด่น และกุมกับดาวพระราหูในตำแหน่งเทวีโชคที่มาจากเรือนการเงิน ที่มีดาวพระเสาร์สถิตอยู่ ตนุกดุมภะ เจ้าชะตาจะคิดแต่เรื่องการทำมาหาเงินหรือคิดแต่เรื่องเงินบวกลบคูณหารอยู่นั่นแหละ จนเกิดความเครียดได้เพราะว่า ดาวพระเสาร์ท่านเดินพักองศาอยู่และเล็งกับดาวพระศุกร์ด้วยศุกร์กับเสาร์เป็นเสี้ยนศัตรูการเงินชะงักทั้งที่ดูหนักแน่น แต่ทำไมมีปัญหาอาจจะมีภาระหนี้สินเข้าโรงรับจำนำยังได้เลยจาก 28 กันยายนจนถึงวันที่ 3 พฤศจิกายน เจ้าชะตาจะมีปัญหาในเรื่องของการเงินและก็ความรักคู่ครองอีกครั้งหนึ่งรวมไปถึงในเรื่องของบุตรหลานบริวารและเรื่องของการงานด้วย แม้ว่าดวงของเจ้าชะตาจะเปิดแล้วเพราะว่าดาวพระราหูเนี่ยจะยกย้ายจากราศีเมษมาสู่ราศีมีน ดวงเปิดแล้ว ราศีทวารที่สว่างเจิดจรัส ในเรือนพันธุ บุญเก่ามาแล้วเทพเทวาอารักษ์เทพยดาฟ้าดินมาประทานพร สว่างเจิดจ้า ปีครึ่งที่ผ่านมามีความวุ่นวายยุ่งยากเกี่ยวกับบ้านรถที่ทำงานปัญหาทยอยกันเข้ามา รอนะคะหลังวันที่ 17 ตุลาคมดาวพระพฤหัสบดีสว่างเจิดจ้า ไม่มีมัวเมาลุ่มหลงพระราหูมากุมอยู่แล้ว รวมไปถึงในเรื่องของการเรียนการศึกษาสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บด้วย จะเจอยาดีหมอดีจะเจอผู้ที่ปรารถนาดีแก่เจ้าชะตารวมไปถึงได้เลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งดวงเปิดสักทีชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งในรอบ 18 ปีและรอบ 12 ปี ดูดีๆย้อนกลับไปดูนะคะว่าใน12ปีที่แล้วมีการเปลี่ยนแปลงอะไรที่ดีในชีวิตและในรอบ18ปีเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงที่ทำให้เจ้าชะตาเนี่ย มีความรู้สึกว่าสิ่งที่รอคอยมาทั้งชีวิตได้พบแล้วได้เจอแล้วในครั้งนี้ เพราะฉะนั้นในเดือนกันยายนเนี่ยเป็นเดือนแห่งการรอคอย ที่จะพบในสิ่งที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าไม่ว่าจะเป็นตัวตนของเจ้าชะตาเองไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินการงานความรักคู่ครองการเรียนการศึกษาและสุขภาพโรคภัยไข้เจ็บหลังจากตุลาคมและพฤศจิกายนที่ดาวพระเสาร์เดินหน้าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดียิ่งขึ้นดียิ่งกว่าและประสบความสำเร็จอย่างเด่นชัด จนเป็นที่อิจฉาริษยาในหมู่พี่น้องเพื่อนฝูงทีเดียวค่ะในเดือนกันยายนนี้ก็ขอให้ชาวราศีมังกรลัคนาราศีมังกรและทุกๆท่านโชคดีมีความสุขกันทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ